นี่ เจอกู ไอ้ไส้นะครับ เดี๋ยวเป็น โอ้ยสายยาวมาหาเก้าอี้ข้างนอกจังได๋ โอ้ตาย สิบ่บาปว่ะได้ปากกากล่องมาหลายว่ะ โอ้ยสิบาปเด้นี่ หากล่องผ้าเห็น โอ้ มันม่วนว่ะที่ตัวพระเจ้านั่นเนี่ยคนใจบ่ดี โอ้เขาเจ้าสิบอกฮอดข่อยจังได๋ล่ะมื้ออื่นบัดนี้ ประธานฮ่างกับพ่อใหญ่เห็นปอบดำ ตาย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 เสียบ่เป็นหยังเฮา เฮาก็ เฮ็ดบ่เป็น โอ้ย ผมรู้สึกบ่ดีว่ะ ฝากไปบอกเราให้เด้อคันผู้ใดตัดต่อคลิปนี้ แต่ตอนนี้แสงไฟมันบ่ดีปานใด ถ้าผู้ใดเห็นคลิปนี้อยู่นะตอนนี้ ฝากไปบอกว่าท่านฮ่างให้ผมแน่ว่า ผมขอโทษ ผมไม่ได้ตั้งใจแต่ว่ามันจังหวะมันดี จังหวะที่เราลากเก้าอี้มาแล้วนั่งปกแล้วผมปิดน่ะมันต้องได้แนวนี้เลย มันต้องได้มันต้องได้แนวนี้ถ้าบ่ได้แนวนี้มันสิบ่ฮาเลย ผมสิบอกว่าเราว่าเน็ตหลุด หรือบอกว่าจังไดก็ได้ซอยซอยซอยเคลียร์ๆซอยกัน เพราะว่าจังหวะที่เรายาวออกมาแล้วมันเสียงดังแล้วมานั่งปกลงเลยไฟ โอ้ยก็เฮ็ดบาปมันพูด อุตส่าห์ย่างมาตั้งนอกมันนั่น โอ้ พวกนี้ก็ยังสนับสนุนให้เฮาบิดอยู่ โทษอย่ามาโทษข้อยเด้อ มีแต่โทษพวกเจ้าเด้อ โทษพวกเจ้าเด้อ บ่โทษข้อยเด้อ โอ้ หนัก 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 หนักเลย เข้าบ่ได้ ไอ้จินมันไม่ว่าง ไม่ได้เปิดให้ให้ทักหา โอเค <laughs> โอ้ บาปอีหลีเด้ ลาวย่างถือเก้าอี้ออกมาจนนั่นนี่นะ แล้วเขามาเบิ่งก็บอกขอโทษหลายนะครับ ขอโทษอีหลี ไอ้ ไอ้ <laughs> ผมสินอนแล้วเด้อบัด นอนแล้วครับ อันนี้นอนจริง นอนจริงแล้ว อันนี้แบบไม่ไม่เล่นแล้ว ขอบคุณ เอ่อ ขอบคุณยอดดู วันนี้ขอบคุณทุกคน ขอบคุณ เอ็ม วี พี ทุกคน